เปิดคำพิพากษาในเรื่องภาษีอากรที่รุนแรงศาลภาษีอากรอ่านฎีกาสั่งทักษิณจ่ายภาษีหุ้นชินคอร์ป หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้าน นี่เป็นเรื่องที่สร้างความสงสัยและความคิดเห็นแตกต่างในวงการธุรกิจและกฎหมายของประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนมีการรายงานจากผู้สื่อข่าวว่าศาลภาษีอากรได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีที่นายทักษิณชินวัตรถูกฟ้องโดยนายสมบูรณ์คุปตินัทและผู้รับมอบอำนาจช่วงโจทยื่นฟ้องกรมสรรพากรจำเลยที่หนึ่งกับนายพงศักดิ์เมธาพิพัฒน์จำเลยที่สองกับนายประภาสสนั่นสินจำเลยที่สามและนายพิสิทธิ์ศรีวรานันท์จำเลยที่สี่ขอให้ศาลภาษีอากรกลางเพิกถอนการประเมินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่แจ้งให้นายทักษิณจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นเงิน หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านบาทภาษีเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม คดีนี้มีความสำคัญเพราะโจทก์ฟ้องขอให้ปลดและยกเลิกหรือเพิกถอนการประเมินของจำเลยที่หนึ่งที่ไม่ระบุเลขที่ใบแจ้งและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของจำเลยที่สองถึงที่สี่ที่งดหรือลดเบี้ยปรับและเงินเพิ่มจำเลยทั้งสี่ให้การขอให้ยกฟ้อง ศาลภาษีอากรกลางได้พิจารณาและพิพากษาให้เพิกถอนการประเมินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของจำเลยที่สองถึงที่สี่ค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับจำเลยทั้งสี่ฎีกาได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา แต่เมื่อศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรตรวจสอบและปรึกษาคดีพบว่ามีปัญหาต้องวินิจฉัยแยกเป็นประเด็นสี่ประเด็นซึ่งมีความสำคัญและความรุนแรงต่างๆดังนี้ ประเด็นที่หนึ่งศาลฎีกาต้องส่งคำร้องของโจทก์ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือไม่ ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรเห็นว่าการที่โจทก์ขอให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการร้องขอในเรื่องลักษณะเดียวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยไว้แล้วและไม่มีเหตุที่ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรจะส่งคำร้องของโจทก์ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ประเด็นที่สองเจ้าพนักงานประเมินของจำเลยที่หนึ่งออกหมายเรียกโดยชอบด้วยกฎหมายและภายในกำหนดเวลาตามประมวลรัษฎากรมาตรา สิบเก้า หรือไม่ ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรเห็นว่าเจ้าพนักงานประเมินของจำเลยที่หนึ่งมีอำนาจประเมินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาโจทก์ได้โดยไม่ต้องออกหมายเรียกโจทก์ตามประมวลรัษฎากรมาตรา สิบเก้า อีกซึ่งเจ้าพนักงานประเมินได้ออกหมายเรียกนายพันทองแท้และนางสาวพินทองทาซึ่งเป็นตัวแทนโจทก์ภายในสองปีนับแต่วันที่โจทก์ยื่นรายการจึงถือได้ว่าออกหมายเรียกโดยชอบด้วยกฎหมายและภายในกำหนดเวลา ประเด็นที่สามโจทก์เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินตามประมวลรัษฎากรและต้องรับผิดชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามการประเมินและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์หรือไม่ ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรเห็นว่าเงินได้พึงประเมินตามความหมายในประมวลรัษฎากรไม่ได้หมายถึงเฉพาะเงินได้อันเข้าลักษณะพึงเสียภาษีในหมวดเท่านั้นแต่หมายความรวมตลอดถึงทรัพย์สินหรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้รับซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงินด้วยซึ่งในกรณีนี้มีการซื้อขายหุ้นที่สร้างเงินได้พึงประเมินเกิดขึ้นทำให้โจทก์ต้องรับผิดชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประเด็นที่ สี่ กรณีมีเหตุลดหรืองดเบี้ยปรับและเงินเพิ่มหรือไม่ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรเห็นว่าการที่โจทก์ให้บุคคลอื่นรวมถึงนายพันทองแท้และนางสาวพินทองทาถือหุ้นแทนเป็นการกระทำที่ขาดคุณธรรมทางภาษีและไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายภาษีอากรทำให้ไม่มีเหตุงดและลดเบี้ยปรับและเงินเพิ่มแก่โจทก์ ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรพิพากษากลับให้ยกฟ้องโจทก์ค่าฤชาธรรมเนียมทั้งสามศาลให้เป็นพับ นี่เป็นเรื่องที่สร้างความสงสัยและความคิดเห็นแตกต่างในวงการธุรกิจและกฎหมายทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎหมายและการประเมินภาษีอย่างถูกต้องคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นแตกต่างหรือไม่ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมนะ